สวัสดีครับ เค ที เค Supply จากเพจขายตู้เย็นเคลื่อนที่ สิบสอง โวลต์นะครับ วันนี้มาดูตู้เย็นเคลื่อนที่ DC อีกรุ่นหนึ่งนะครับ ก็ยังคงคอนเซปต์กินไฟน้อย ประหยัดไฟนะครับ ประหยัดพลังงาน ใช้ได้ทั้ง สิบสอง โวลต์และ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ตัวนี้ชื่อรุ่น CFR นะครับ มีขนาด สี่ ขนาดด้วยกัน ขนาดความจุ สี่ ขนาดก็คือ สามสิบห้า ลิตร สี่สิบห้า ลิตร ห้าสิบห้า ลิตร และ หกสิบห้า ลิตรนะครับ ซึ่งตัวที่ถ่ายรีวิวนี้จะเป็นตัวขนาดความจุ ห้าสิบห้า ลิตรนะครับ รุ่นนี้ จะไม่ใช่ของยี่ห้ออภิคูนะครับ ก็จะเป็นของอีกโรงงานหนึ่ง แต่ว่าเรื่องประสิทธิภาพเนี่ย รับรองว่าถ้าได้ชมคลิปนี้แล้วจะประทับใจแน่นอนนะครับ หมายถึงว่าประทับใจในเรื่องของประสิทธิภาพของเขานะครับ ซึ่งถ้าเทียบกันกับของอภิคูเนี่ยรุ่นต่อรุ่นเนี่ยก็จะประหยัดพลังงานกว่า เย็นเร็วกว่านะครับ วัสดุงานประกอบดีกว่า ก็เดี๋ยวมาดูกันว่ามันมีอะไรดีกว่าบ้างนะครับ ก็เริ่มจากภายนอกก่อนนะครับ ภายนอกก็จะเป็น เอ บี เอส นะครับ ซึ่งให้ความแข็งแรงทนทานนะครับ มีความเหนียวนะครับ ไม่เปราะนะครับ ถ้าดูจาก ผิวภายนอกนะฮะ จะเห็นว่างานประกอบจะค่อนข้างเนียนกว่า นะครับ ของยี่ห้ออภิคูนะครับ อันนี้ด้านข้าง หน้าจอจะอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็คือด้านหลัง ฝาปิดสามารถเปิดอิสระได้สองฝั่งเลยนะครับ เปิดด้านนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็เปิด ด้านนี้ก็ได้ ไม่ว่าจะอยู่ฝั่งไหนก็เปิดได้สะดวกเลย ทีนี้ เรื่อง ความประสิทธิภาพ หลักๆเลยนะครับ สี่ข้อใหญ่ๆ ก็คือ หนึ่ง เรื่องคอมเพรสเซอร์นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวถัดมาเนี่ยเดี๋ยวผมจะถ่าย จะแกะแกะห้องคอมที่ตรงนี้ให้ดูนะครับ เรื่องคอมเพรสเซอร์ที่ทางร้านสั่งนำสั่งผลิตเข้ามาเนี่ยจะใช้คอมเพรสเซอร์คุณภาพสูงนะครับ ก็คือคอมเพรสเซอร์เนี่ยจะเป็นเกรดที่ดีกว่าเกรดคอมเพรสเซอร์ติดตู้เย็นทั่วไป คือตู้เย็นแต่ละรุ่นนะครับ มันก็จะมีคอมเพรสเซอร์ที่ติดเอามาก็คือเป็นคอมเพรสเซอร์เกรดโรงงานปกติทั่วไป ซึ่งประสิทธิภาพเนี่ยถามว่าดีไหมมันก็ดีนะครับ แต่ว่าอันนี้มันเหนือกว่าเหนือกว่ายังไง เช่น ประหยัดพลังงานกว่า เย็นเร็วกว่า เสียงเบากว่านิดหน่อยนะครับ ประสิทธิภาพอื่นๆก็ดีกว่าความความทนความอะไรก็ดีกว่า คือเกรดวัสดุข้างในมันมันมันก็ ดีกว่าทั้งหมดนะครับ ก็ไม่รู้จะอธิบายยังไง คือทั้งทั้งด้วยเทคโนโลยีที่เขาใส่เข้าไปด้วยนะครับ หลังและจากที่ผมทดสอบมาเรื่อง เรื่องเขาเรียกอะไร การกินกระแสแล้วก็จับเวลาในการทำความเย็นนะครับ ก็ทำได้ค่อนข้างประทับใจ ก็ถือว่าคุ้มค่ากับเงินที่จ่ายเพิ่มไปในส่วนของคอมเพรสเซอร์นะครับ ส่วนแผงระบายความร้อนก็เดี๋ยวไว้แกะให้ดูอีกทีนึง แผงระบายความร้อนเขาออกแบบมาให้มันระบายความร้อนได้ดีกว่า เพราะนั้นเนี่ยสอง สองเรื่องนี้คอมเพรสเซอร์ในการทำความเย็นกับการระบายความร้อนถ้ามันดีแล้วเนี่ยรับรองว่ามันเย็นเร็วกว่าประหยัดพลังงานกว่าแน่นอนนะครับ ส่วนที่สามก็จะเป็นเรื่องการเก็บอุณหภูมิ การเก็บอุณหภูมิเนี่ย ถ้า เดี๋ยวผมจะเปิดวัดให้ดูนะครับ ว่าผนังเก็บความเย็นของเขาเนี่ยจะหนากว่าของ Alpicool ก็เก็บพลังงานเก็บเก็บความเย็นได้ดีกว่านะครับ พอเก็บความเย็นได้ดีคอมเพรสเซอร์ก็จะทำงานน้อยลงนะครับ พอคอมเพรสเซอร์ทำงานน้อยลงเนี่ย ก็แน่นอนว่ามันประหยัดพลังงานกว่า แล้วก็เรื่องสุดท้ายก็คือเรื่องงานประกอบที่เนียนกว่าทั้งภายนอกและภายในนะครับ ก็จะไม่ได้บอกว่าของใครดีกว่าใครนะครับ ทุกอย่างมันมีข้อดีและข้อเสีย อย่างรุ่นนี้เก็บความเย็นดีกว่า แต่ว่ามันก็แลกมาด้วยกับความหนาความน้ำหนักที่เยอะขึ้นนะครับ ความเทอะทะนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานว่าคุณจะเน้นเรื่องการเก็บความเย็นดีๆนานๆ แต่ก็แลกมาด้วยน้ำหนักที่เยอะขึ้น หรือจะเน้นเรื่อง ความกระทัดรัดน้ำหนักเบานะครับ ก็ใช้เป็นรุ่นทั่วไปได้เหมือนกันนะครับ รุ่นนี้ความพิเศษนะครับ อย่างที่ผมบอกไปแล้วข้างต้นก็คือว่า คอมเพรสเซอร์คอมเพรสเซอร์เนี่ยเป็นคอมเพรสเซอร์คุณภาพสูงกว่าคอมเพรสเซอร์ติดตู้เย็นทั่วไป เพราะนั้นเนี่ยรุ่นนี้เขาออกแบบมาให้ทำอุณหภูมิได้ตั้งแต่ สิบ องศาลงไปถึงติดลบ ยี่สิบหก องศาเซลเซียสนะครับ ก็ตอนนี้ทำความเย็นมาได้ประมาณติดลบ สิบสี่ องศาแล้วนะครับ ตัวเลขแสดงผลก็จะเป็นตัวเลขแบบดิจิตอลนะครับ เซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิเฉลี่ยภายในตู้นะครับ ก็ปรับบวกลบ ปรับอุณหภูมิได้ ปุ่ม Setting ก็ปรับโหมด Max Eco ก็คือเน้นเย็นไวหรือเน้นประหยัดพลังงานได้นะครับ และตรงนี้ก็คือเป็นการเช็คต่ำตัดของไฟที่เข้ามา อย่างเช่นถ้าเราใช้ไฟกับแบตเตอรี่นะครับ เขาก็จะเช็คว่าถ้าแบตเตอรี่พลังงานเริ่มต่ำเนี่ยตู้เย็นก็จะตัดการทำงานให้อัตโนมัตินะครับ ซึ่งสามารถตั้งได้ สาม ระดับ เพื่อไม่ให้แบตเตอรี่ หมดเกลี้ยงนะครับ เพื่อ พอแบตเตอรี่หมดเนี่ยมันก็จะเสื่อมไวนะครับ อันนี้ก็จะช่วย save แบตเตอรี่ได้ อันนี้ก็จะเป็นปุ่ม power เปิดปิดเครื่องนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นพอร์ต พอร์ต ยู เอส บี นะครับสำหรับชาร์จไฟไอชาร์จไฟ ห้า โวลต์ พวกโทรศัพท์มือถือหรือลำโพงบลูทูธนะครับ ก็จะมีมาให้ สอง พอร์ตนะครับ ฝาก็จะมี ที่วางแก้วน้ำมาให้ สอง ฝา สอง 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 แก้วนะครับ คือเขาจะให้หลุมที่ลึกใช้งานได้จริงนะครับ อย่างอย่างถ้าอันนี้แวบๆดูหน่อยนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบตื้นๆนะครับ มันอาจจะแบบไม่ได้ วางได้เป็นกิจจลักษณะ อันนี้จะเป็นหลุมใหญ่แล้วก็ลึกนะครับ งานประกอบก็จะค่อนข้างเนียน มาฝั่งนี้ ฝั่งนี้ไม่มีหน้าจอนะครับ แต่ว่าก็จะเป็นช่องเก็บของนิดหน่อยนะครับสำหรับวางของกระจุกกระจิกได้นิดหน่อยนะครับ ด้ามจับก็จะเป็นด้ามจับแบบพับติดกับ body นะครับ มีมาให้สองฝั่ง คือพับติดกับ body ข้อดีคือมันมันจะไม่กินพื้นที่เวลาเราวางของในรถนะครับ มันจะไม่ยื่นออกมาแบบนี้นะฮะ เราพับเก็บได้ แล้วดูงานประกอบ ฮะสวยเนียนเลยนะครับ แข็งแรงครับ ยกได้ อันนี้เป็นขนาด ด้านข้างนะครับ เดี๋ยวพวกเรื่องขนาดภายนอก กว้างยาวสูงเนี่ยเดี๋ยวผมลงเอาไว้ให้นะครับ ภายในนะครับ พอเปิดฝามา ฝาฝาปิดเนี่ยมันจะมีที่ล็อกตรงนี้นะครับ ก็กด เวลาเปิดเราก็เอามือบีบตรงนี้ขึ้นมาแล้วก็เปิดขึ้นนะครับ พอเปิดมาปุ๊บไฟก็จะสว่างนะครับ เปิดปิด ไฟไฟตรงนี้ไฟเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับ จะสว่างตอนเปิดฝาเท่านั้นนะครับ ภายในก็จะเป็นใช้วัสดุ พลาสติกแบบ food grade นะครับ ก็เขาเรียกปลอดภัยนะครับ แช่อาหารเครื่องดื่มยาอะไรก็แล้วแต่เครื่องสำอางได้หมดนะครับ ก็จะมีแบ่งเป็นสอง สองโซนนะครับ โซนใหญ่ตรงนี้นะครับ แผงทำความเย็นเนี่ย แผงคอยเย็นอ่ะจะอยู่ทั้งผนังสี่ด้านตรงนี้นะครับ จะทำอุณหภูมิที่ช่องใหญ่ช่องเดียว ส่วนช่องเล็กเนี่ยจะรับอุณหภูมิมาจากช่องใหญ่นะครับ จะไม่มีแผงทำความเย็น ก็จะเอาไว้แช่พวก ผักผลไม้หรือพวกยาเครื่องสำอางนะครับ เขาก็จะมีบอกอยู่นะฮะ ก็จะเหมาะกับพวกแช่อะไรที่ไม่ต้องการให้ความเย็นเย็นมากๆนะครับ แล้วก็จะมีตะกร้ามาให้นะครับ ตะกร้า ก็ไว้สำหรับเวลาเราแช่ฟรีซติดลบเยอะๆ ก็กันไม่ให้ของเนี่ยเขาติดกับผนัง ซึ่ง ความพิเศษของตะกร้าของเขาเนี่ยนอกจากมีข้างๆแล้วก็ยังมีตรงกลางมาให้ด้วยนะครับ กันของเขาเทเข้าหากัน สามารถดึงออกได้นะครับ มีจุกระบายน้ำนะครับ ถ้าแช่กับข้าวหรือมีน้ำขังหรือมันเหม็นหรือมันเลอะเทอะอะไรก็แล้วแต่ เราสามารถเอาน้ำฉีดเข้าไปในในถังนี้นะครับ แล้วก็เอาฟองน้ำสไลด์ถูถูถูแล้วก็เปิดจุกระบายน้ำตรงนี้ ดึงออกได้เลยนะครับ ตะกร้าก็เสียบเข้าไปได้เหมือนเดิม จะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้นะครับ จริงๆถ้าเราไม่ได้แช่ฟรีซอะไรมากเนี่ย การที่เราดึงตะกร้าออกเนี่ย มันก็จะได้พื้นที่ที่มากขึ้นนะครับ พื้นจะเป็นสีขาวนะครับ ตรงนี้ก็จะลึกวางของได้ได้ดีพอสมควรนะครับ ปิดฝั่งนี้แล้วก็มาเปิดฝั่งนี้นะครับ ที่บนฝาก็จะบอกรายละเอียดกันชัดเจนเลยว่า แช่อะไรอุณหภูมิเท่าไหร่นะครับ แล้วก็จะมีบอกเลยว่าถ้าขึ้นโค้ด Error เนี่ยมันเป็นอาการเกี่ยวกับอะไรนะครับ เราต้องแก้ไขยังไงเบื้องต้นนะครับ ก็จะมีมาให้ทุกเครื่องนะครับ การเก็บความเย็นของฝานะครับ ก็จะมีขอบตรงนี้ฮะรับความเย็นกันไม่ให้ความเย็นออก แล้วก็จะมีโฟมอีกชั้นหนึ่งนะครับ ที่จะมารัด จะมาปิดกับไอ้ขอบตรงนี้ เพราะนั้นก็จะมีกันความเย็นรั่วไหลถึงสองชั้นนะครับ อันนี้เป็นตัวบีบเวลาปลดล็อกนะครับ ก็จะล็อก กับตรงนี้ มันล็อกกับเหล็กตรงนี้นะฮะ ทีนี้ดูภายนอกภายในแล้วนะครับ ก็ มาดูเรื่องการกินกระแสไฟนะครับ รุ่นนี้ทำความเย็นได้ถึงติดลบ ยี่สิบหก องศาเซลเซียสนะครับ สเปคเขาบอกว่ากินกำลังไฟเนี่ยตอนคอมเพรสเซอร์ทำงานเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หกสิบ วัตต์บวกลบนะครับ ก็เมื่อสักครู่เนี่ยผมวัดมันมาอยู่ที่ประมาณ สี่จุดห้า สี่จุดหก แอมป์ ตอนนี้ลงมาเหลือ สาม สามจุดเก้า ก็ สี่จุดศูนย์ แอมป์นะครับ ก็โดยเฉลี่ยแล้วมันก็จะกินกระแสไฟอยู่ที่ประมาณ สาม แอมป์กว่าๆถึง สี่ แอมป์นะครับ สี่ แอมป์กลางๆนะครับ ส่วนไอ้ตรงนี้นะครับที่ผมจะวัดก็คือรุ่น CF ห้าสิบห้า ของ Alpicool นะครับ วัดเทียบกันให้นะครับ ในสเปคเขาบอกว่าจะกิน กำลังวัตต์อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบห้า วัตต์บวกลบ อันนี้วัด ก็จะกินกำลังอยู่ที่ สามจุดสาม สามจุดสาม แอมป์นะครับ ถ้าวัดด้านนี้ วัดที่ขั้วลบ สามจุดศูนย์ นะครับ สามจุดศูนย์ ตรงนี้ สามจุดเก้า นะครับ ก็จะกินมากกว่าประมาณ หนึ่ง แอมป์บวกลบนะครับ การที่กินมากกว่าเนี่ย แต่ว่าผลที่ที่ได้มาเนี่ยคือมันเย็นเร็วกว่านะครับ อย่างตัวเนี้ย เมื่อเมื่อสักครู่เปิดฝามันอาจจะเสียความเย็นไปนิดหน่อยนะครับ เปิดทำงาน เปิดให้ตู้เย็นทำงานพร้อมๆกันเนี่ย ตัวเนี้ย ไปที่ติดลบสิบห้าแล้วนะครับ แต่ว่า ซี เอฟ ของ Alpicool เนี่ยมาที่ติดลบห้าเท่านั้นเองนะครับ ทางครั้งที่ผนังภายในเนี่ยเขาช่วย เขาใช้อลูมิเนียมช่วยในการนำความเย็นให้มันไวขึ้นนะครับ ก็ยัง มาที่ลบห้าอยู่นะครับ แต่ ของ ซี เอฟ อาร์ เนี่ยครับไม่ได้ใช้ผนังอลูมิเนียมช่วยเลยนะครับ ก็เป็นประสิทธิภาพของคอมเพรสเซอร์ล้วนๆเลยนะครับ แล้วก็อันนี้ที่ผมกล่าวไปเมื่อสักครู่เรื่องการเก็บความเย็นนะครับ ผนังนะครับ ถ้าวัด จะหนาประมาณ ห้าเซนติเมตรนะครับ รอบด้านเนี่ยหนาห้าเซนดูความหนาของฝานะครับ ถ้ามันมันก็มีพวกขอบพลาสติกขอบอะไรพวกนี้อยู่แต่ว่าเฉลี่ยแล้วมันก็จะประมาณห้าเซนนะครับ ไอ้ห้าเซนเนี่ย ก็คือเขาฉีด พี ยู โฟมนะครับ พี ยู โฟมตัวเนี้ยหนาประมาณห้าเซนเพราะนั้นเนี่ยเก็บความเย็นดีกว่าแน่นอนนะครับถ้าเทียบกับของ ซี เอฟ ของ Alpicool นะครับ วัด ก็จะหนาประมาณนะครับ สามจุดตีกลมๆก็ สามจุดห้า เซนติเมตรนะครับเพราะนั้นเนี่ยถ้าพูดถึงเรื่องเนื้อโฟมอย่างเดียวเนี่ยมันอาจจะไม่ถึง สามจุดห้า ด้วยซ้ำนะครับก็จะเป็น เอ บี เอส ภายนอกคุมอยู่นะครับ ก็จะดูเรื่องงานประกอบอันนี้ก็จะเทียบกันเลยนะครับไม่ได้จะบอกว่าอันไหนดีกว่าอันไหนอันนี้ก็คือของ Alpicool เนี่ยมันก็จะได้เรื่องราคาที่จับต้องได้ง่ายกว่านะครับ พวกงานประกอบ ก็จะดูตรงนี้ก็จะเห็นริ้ว รอยต่อนะครับ ภายนอกถ้าสังเกตดีๆ ก็จะเห็นเป็นรอยต่อที่มันไม่ค่อยสนิทกันเท่าไหร่นะครับ อย่าง มือจับด้านข้างเนี่ยแข็งแรงนะครับ แข็งแรงแต่ว่า ถ้าพูดถึงมันก็จะกินยื่นออกมา เปลืองพื้นที่โดยใช้เหตุนะครับ การออกแบบไอ้สิ่งหนึ่งที่ผมไม่ค่อยชอบรุ่นนี้นะครับ ก็คือหน้าจอมันอยู่ฝั่งหนึ่งแต่ว่า ปลั๊กที่เสียบนะครับ มันอยู่อีกฝั่งหนึ่งคือเรื่องการใช้งานเวลาจะเสียบปลั๊กเราก็อ้อมไปนะครับ หน้าจอก็อยู่อีกฝั่งหนึ่งทั้งการใช้งานทั้งการซ่อมเนี่ยมันก็จะไม่ไม่สะดวกเท่าตัวนี้นะครับที่ อยู่ฝั่งเดียวกันนะครับ แต่ก็โอเคไม่เป็นไรมันก็ไม่ได้มีผลต่อการใช้งานมากนะครับ ดูเนื้องานฝาด้านบนนะครับ อ่า ตอนนี้ติดลบหกนะครับ ติดลบหก กับติดลบสิบหกแล้วนะครับ เพราะนั้นการแช่ฟรีซถ้าสมมุติว่าอย่างตัว Apicool เนี่ยสามารถตั้งความเย็นต่ำสุดได้ติดลบยี่สิบ เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าสองเครื่องนี้ตั้งอุณหภูมิติดลบยี่สิบเท่ากัน ตัวของ ซี เอฟ Apicool เนี่ยก็จะทำงานเหมือนกับว่าทำงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มที่เลย นะครับ ต้อง อัดอัดเต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ตัวนี้อาจจะทำงานเพียงประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องเค้นมากนะครับ ก็ทำแบบสบายๆเร็วๆนะครับ พอทำความเย็นได้ก็เก็บความเย็นได้นาน ผลสรุปแล้วเนี่ยคือที่กินกระแสไฟมากกว่า หนึ่ง แอมป์เนี่ย มันเย็นเร็วกว่า คอมเพรสเซอร์ตัดตัดตัดการทำงานได้ไวกว่านะครับ แล้วก็เก็บความเย็นนานกว่า มันก็เลยประหยัดไฟกว่านะครับ ในสิ่งที่ผมบอกก็สรุปแล้วมันก็จะประมาณประมาณนี้ ทีนี้เดี๋ยวมาแกะดูห้องคอมเพรสเซอร์ของทั้งสองรุ่นให้นะครับ มาดู ห้องคอมเพรสเซอร์ของทั้งสองรุ่นกันนะครับ ของ CFR ก่อนนะครับ คอมเพรสเซอร์ไอตัวตัวท่อท่อเขาจะบังนิดนึงนะครับ ก็คือจะเป็นคอมเพรสเซอร์ของของโรงงานนี้แหละ แต่ว่าจะเป็นเกรดที่ดีกว่าคอมติดตู้เย็นทั่วไปอย่างที่ผมบอกข้างต้นนะครับ ดูจากเนื้องานเนี่ยอย่างการให้ความสำคัญของของระบบดูดกลับคอมเพรสเซอร์เนี่ย อันนี้จากท่อคอยเย็นมาเนี่ยเขาก็จะมีท่อท่อคุมไว้ให้ตลอดนะครับ แต่ ถ้าเทียบกับของ ซี เอฟ ก็จะมีมาให้ครึ่งครึ่งทางอีกครึ่งทางนี้ก็ไม่มีซึ่งจะเป็นแบบนี้ทุกเครื่องนะครับ และจุดหัวใจสำคัญก็คือแผงระบายความร้อนนะครับ ของ CFR เนี่ยเขาเป็นท่อทองแดงนะครับ แล้วก็มีบานแฟร์ของอลูมิเนียม ซึ่งถ่ายเทความร้อนระบายความร้อนได้ค่อนข้างดีกว่านะครับ ดีกว่า ก็จะระบายความร้อนโดยการจากดูดอากาศเย็นภายนอกนะครับ เข้าไปทางนี้นะครับ พัดลมก็จะดูดมาเอาลมร้อนที่ออกจากแผงนะครับ มาเป่าให้คอมเพรสเซอร์อีกทีหนึ่งนะครับ เพราะยังไง ความร้อนเนี่ยคอมเพรสเซอร์มันมันร้อนกว่าแผงอยู่แล้วนะครับ ก็ใช้ลมให้เป็นประโยชน์ ระบายความร้อนที่แผงก็มาเป่าเข้าคอมเพรสเซอร์แล้วก็ออกมา อันนี้ก็จะเป็นกล่องควบคุมกล่อง controller ของเขานะครับ อ่าก็จะเป็น เป็นแบบ พิเศษหน่อยนะครับ จะไม่ใช่ตัวแบบทั่วทั่วไปก็จะหาหาได้ค่อนข้างยากนิดนึงนะครับ แต่ รุ่นนี้อีกหน่อยถ้าพัฒนาได้ก็จะดีคือฟิวส์นะครับ ฟิวส์ตรงนี้ก็ใช้เป็นฟิวส์ก้ามปูเหมือนฟิวส์มอไซค์สิบห้า แอมป์ทั่วไปเหมือนของยังอภิคู แต่ว่าณตอนนี้เนี่ยอภิคูเขาเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะใส่ภายในอย่างนี้อยู่ข้างในเราต้องแกะฝาในกรณีที่แบบเราไปแปลงสายแล้ว เสียบขั้วผิดฟิวส์ตัด แต่ของอภิคูเนี่ยตอนนี้เขาทำมาไว้ข้างนอกแล้วนะฮะ เวลาฟิวส์ขาดเนี่ยไม่ต้อง ถอดฝานะครับ ทีนี้มาดูเนื้องานภายในของห้องคอมเพรสเซอร์อภิคูนะครับ แผงระบายความร้อนก็จะเป็นเหล็กธรรมดานะครับ เป็นเหล็กพ่นสีดำนะครับ เอาแม่เหล็กดูดดูดติดเลย การระบายความร้อนมันก็ทำได้ครับ คือ ทำได้ปกติทางวิศวกรของโรงงานเนี่ยเขาออกแบบมาแล้วมันทำงานได้ แต่ที่ที่ผมเทียบเนี่ยคือให้เทียบระหว่างเหล็กนะครับ เหล็กแผงเหล็กมามามัดรวม แล้วก็มีพัดลมเป่าเหมือนกันนะครับ เทียบกับอลูมิเนียมไอตัวอลูมิเนียมมันก็อาจจะได้เปรียบนิดนึงในการเอาความร้อนไปทิ้งนะครับ ก็ดูดลมเย็นจากภายนอกก็เข้ามาเป่า เป่าเนี่ยจะเป่าโดนกล่อง controller ก่อนนะครับ แล้วก็มาที่คอมเพรสเซอร์ เพราะนั้นเนี่ยกว่าคอมเพรสเซอร์เขาจะได้ลมเนี่ยมันก็อาจจะเป็นลมแบบจางๆที่ผ่านกล่องมาแล้วนะครับ ลมมาชนปะทะกล่องก่อนนะครับ ก็การทำความเย็น มันก็เย็นเร็วนะครับ คือรุ่น ซี เอฟ เนี่ยถ้าเทียบถ้าเทียบในรุ่นซีรีส์ของ Alpicool เนี่ย ซี เอฟ ก็ถือว่าเย็นเร็วอันดับต้นๆ อาจจะเป็นอันดับหนึ่งนะครับของของยี่ห้อ Alpicool นะครับ เพราะว่าด้วยเรื่องของผนังภายในที่เป็นอลูมิเนียม แต่ตัวนี้พอเจอตัว CFR แล้วเนี่ย ก็ถือว่าดูดูดูช้าไปเลยนะครับ ตัวนี้ติดลบสิบแปดแล้ว ตัวนี้เพิ่งติดลบเก้าเองนะครับ แล้วก็มานิดนึงนะครับ คือลูกค้าท่านใดที่ซื้อซื้อตัวนี้ไปเนี่ย เวลาเขาเปิดเครื่องนะครับ ต้องกดปุ่ม power เปิดปิดเนี่ยกดค้างนะครับ กดทีเดียวจะไม่ติดนะครับ และหลังจากที่ เปิดเครื่องแล้วถ้าคอมเพรสเซอร์ยังไม่ทำงานนะครับ ก็ไม่ต้องตกใจนะครับ เขาเซตระบบเอาไว้ให้ delay ไว้ สาม นาที ก็คือหลังจากเปิดเครื่องหน้าจอติดปุ๊บ สาม นาทีคอมเพรสเซอร์ถึงเริ่มทำงานนะครับ แต่ส่วนของพี่คูเนี่ยมันก็จะดีหน่อยคือมันสามารถปรับตั้งค่าให้ delay หรือให้อะไรชดเชยอุณหภูมิได้นะครับ ทั้ง สอง รุ่นนี้เชื่อมแอปพลิเคชัน เชื่อมต่อบลูทูธเพื่อสั่งงานตู้เย็นผ่านแอปพลิเคชันได้เหมือนกันนะครับ ทั้ง สอง รุ่นอ่าผมก็วางเทียบมาให้เหมือนสายขาวกับสายดำนะครับ อันนี้สีโทนเทาดำนะครับ อันนี้เทาขาวนะครับ ก็แล้วแต่คนชอบนะครับ ถ้าเน้นเรื่องประสิทธิภาพเลยของแบบระดับ high-end เลย เย็นเร็วประหยัดพลังงานก็มาตัวนี้นะครับ พอใช้ตัวนี้แล้ว เราก็ไปลดค่าใช้จ่ายเรื่องแบตเตอรี่นะครับ ไม่ต้องพกลูกใหญ่หรือว่าก้อนใหญ่นะครับ ตัวนี้ก็ได้เรื่องขนาดที่เบากว่ากระทัดรัดกว่านะครับ การทำความเย็นก็ถือว่าไม่ได้ช้ามากในส่วนสำหรับของผมที่ใช้งานมันก็ก็เย็นได้ คือเราไม่ต้องเย็นเร็วไปแข่งกับใคร เพราะไงมันก็ได้ตามอุณหภูมิที่เราเซตอยู่ดี ราคาจับถึงจับต้องได้ง่ายกว่านะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอบคุณที่รับชม ถ้าท่านใดสนใจนะครับ ราคาผมลงเอาไว้ใต้คลิปนะครับ จะเป็นลิงก์เอาไว้ไปเช็คราคาได้นะครับ ราคาอยู่ใต้คลิป ส่วนเรื่องอีกนิดนึงครับ เรื่องการรับประกัน สินค้าพวกนี้จะเป็นตู้เย็นที่ผลิตจากประเทศจีนนะครับ แต่ว่าการรับประกันจะเป็นการรับประกันของทางร้านนะครับ เค ที เค Supply ก็จะเป็นผู้ที่ดูแลบริการหลังการขายก็คือมีอะไหล่นะครับ มีเครื่องมือพร้อมซ่อม พร้อมดูแลให้ทันทีนะครับ ไม่ต้องรออะไหล่จากเมืองนอก ไม่ต้องรอใครจากเมืองนอกมาซ่อมนะครับ ผมคนขายนะครับ คนถ่ายคลิปแล้วก็เป็นคนซ่อมให้เองนะครับผมถ้าต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถโทรมาได้หรือว่าทักมาที่เพจหรือที่ไลน์ได้นะครับ ลงรายละเอียดไว้ให้ข้างใต้คลิปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมคลิปครับ สวัสดีครับ